สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้เราก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูไม้แบล็กนะครับ เป็นไม้ ที่เป็นลูกผสมของ ไม้แบล็ก สายตรงเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะใบพื้นใบเขียวเข้มนะครับ ต้นนี้ก็มีความด่างนะครับ แต่พ่อแม่นะครับก็คือเป็นต้นเดียวกันนะครับ คือพ่อเขามีทรง ลักษณะใบเรียวแหลมนะครับ ก็ ลักษณะใบเขาก็เข้มนะครับ มีลักษณะสีดำเข้ม ไม่ออกด่างนะครับ แต่ต้นนี้มีความเป็นด่างนะครับ ก็ได้ด่างมาจาก ต้นไม้แบล็กนะครับ ก็ถือว่า มี โอกาสที่จะเปิดสีเพิ่มได้นะครับ ดูจาก ขอบใบเขานะครับ มีสีม่วงนะครับ ทั้งขอบใบ แล้วก็กระดูกนะครับลายเส้นนะครับ ก็มีสีม่วง ครับ ออกดำเลยนะครับ ก้านก็สี ม่วงเข้มนะครับ ก็ด่างนะเป็นด่างลักษณะ ด่างเขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลือง มีลักษณะเขียวเหลือง มีทั้ง เป็นลักษณะของฉลับแล้วก็เป็นฮาร์ปนะครับ แล้วก็เต็มใบ ตัวนี้ก็มีความโดดเด่นหลายอย่างนะครับ ก็รอให้ใบเขา วนสลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ ต้นเขาใหญ่ขึ้นก็น่าจะมีอะไรเปิดมาให้เห็นอีกมากมายนะครับสำหรับโชคเก้าชั้นแต่ละสายพันธุ์ ก็มีพัฒนาการแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้แบล็กที่ดูแล้วก็มีอนาคตนะครับ ก็เป็น ต้นที่ มีความด่างนะครับ จริงๆก็ด่างทุกใบนะครับ ใบเขาจะด่างเล็กด่างมากด่างน้อยนะครับ สำหรับโชคเก้าชั้นนะครับ ก็ ถ้าไม้แบล็กก็เป็นไม้ให้สีนะครับ ให้สี ก็จะเอาสีไปเข้ากับไม้ประเภท ขาวเขียว หรือจะเป็นไม้แดงชมพูนะครับ ก็จะทำให้ สีเข้มสีมีความ ดูดันหรือมีความลงตัวได้นะครับ ถ้าเป็นไม้แบล็กที่ มีลักษณะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ยิ่ง เงาดำมันยิ่งจะทำให้ ต้น ที่เราเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่จะผสมกันนะครับ ก็จะเกิด ลูกที่มีลักษณะโดดเด่นต่างๆนะครับ ก็เป็นการพัฒนาไฮบริดนะครับ แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่า ได้มากแค่ไหนนะครับในการพัฒนาในแต่ละต้นนะครับ ก็ต้องลุ้นเอานะครับว่า จะบีดได้ ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ เราจะมีโอกาสได้ลูกไม้ที่ สวยงามแล้วก็ มีฟอร์มที่ดีนะครับ แต่ส่วนมากถ้า พ่อแม่ทรงดีนะครับ พ่อทรงดีแม่ สีดีนะครับ ก็จะ ก็จะ ลูกหลายๆ ต้นก็อาจจะเด่นออกมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็โชคเก้าชั้น Family เราก็ มานำเสนอต้นโชคเก้าชั้นเป็นประจำทุกวันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ